ลองครับเพราะผมไม่มีกระเป๋า
เกาะราวบันไดดีๆนะ
นี่คือบันไดธรรมชาติเหรอ
เหมือนเนี่ยเป็นภูเขาเนี่ยภูกระดึงมันแบบนี้เลย ภูเขาเป็นแบบนี้
มันสูงขยับไม่อยู่
นี่
แบบนี้
ก็คือผาหินที่เขาสร้างนครวัด ก็หินแบบนี้แหละ เขาเรียกหินทราย คอยจับนะ อย่าละมือออกจากราวนะ ตกจริง
ดึงเป็นแบบนี้เหรอ
ฮะ
ตอนที่ก็ดึงเหมือนกันใช่ป่ะ
ตามมองดีๆนะ ไม่เป็นไร ไปน้ำอย่าตกใจนะมันเป็น ผึ้งไม่มีพิษลูก อย่ามือจับไปน้ำอย่าจับปล่อยมือจากราวนะลูก เนี่ยแหละเขาเรียกวัดถ้ำผาเกียง ก็คือ
มาอย่างนี้ เขาบอกเลย ทาง
จะวิ่งจะวิ่งอันตรายมาก เนี่ยภูกระดึงที่เราจะไปก็แบบนี้แหละ ขึ้นลงเขาแบบนี้
สวยมาก
โอ้สวย มาก
ภาพจิตรกรรมโบราณนะ
นะครับดีจังเวลานะ
ยุงป่ายุงป่า
ยุงป่าด้วย ไปทางคนต่อทางคนทางคนทางคนไปทางคน
ขยับตัว
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้
ผมจะเป็น ให้ป่า
ต้องขยับขา จะได้ไม่เป็นไข้ป่า
ที่เครื่องบิน
เนี่ย ที่พ่อพามาเนี่ยจะได้เห็นภาพของภูกระดึงนะภูกระดึงก็จะเดินเลาะ
ต้องปีนแบบนี้เหรอ
สันเขาแบบนี้แหละ
ไม่ใช่ว่าทางเดินมันเป็นแบบนี้
มึงว่าลำบากไหม ลำบากนะภูกระดึงอ่ะ มันจะ บางทีก็ไม่มีบันไดแบบนี้เราต้องปีนป่าย
ทางเดินไม่ทำเดินธรรมชาตินี่
อันนี้ทางเดินที่ สร้างขึ้น
ภูกระดึงก็เหมือนกัน
ครับ
ลองมองดูข้างล่างสิ
เป็นพระพุทธรูปหินทรายลูก นะรู้สึกว่าจะไปทางนี้นะครับลูก ไปทางนี้ทางนั้นมันแคบมากเลย
ไปต่อนะ
ไปต่อครับเราต้องไปต่อ แต่ยุงป่า ค่อนข้างเยอะนะ ว่าไหม ยุงป่าค่อนข้างเยอะนะพูว่าไหมต้นน้ำมา
โห คำนี้ได้
นี่แหละต้นน้ำ
แบบนี้เหรอขึ้นพอดี
แบบนี้เลย
มีคนจ้างมาด้วย
แบบนี้เลยลูก <coughs> ระวังเดินตกเหวนะลูก ภูกระดึงก็แบบนี้แหละเฮ้ยพ่ออยากให้มา ถ้าดูเลยดูก่อนดูก่อน
จำได้พ่อตอนนั้นเราแม่ไม่ให้ มาพ่อเหมือนกัน ตอนพ่อยังเด็กอยู่
ตอนนั้นพูยังเด็กอยู่นะ
ไม่ได้มากี่ปีแล้วนะ
หลายปีแล้วตั้งแต่เรามาพะเยาใหม่ๆไหม
จำไม่ผิดมาอยู่ได้ปะ
เออต้นน้ำจำแม่นอ่ะ ต้นน้ำเป็นคนจำแม่น
มีทางไปต่อด้วย
มีทางไปต่อหรือพอแค่นี้
นี่กา
กิ้งก่าหรืองู
ยังเห็นมันมีขาแล้วก็คัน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 
นี่ไงจิ้งเหลน
ไหน
นี่จิ้งเหลนบ้านเรา
ไม่เห็น
มันพรางตัวปะ <coughs> อย่า
มันจะพาไปหนอนมันจะมีเจอแบบนี้
ไปต่อหรือพอแค่นี้ มดกัดเหรอ เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วย
พ่อไม่รู้เหรอ
พ่อเพิ่งเห็น
เฮ้ยดินแบบนี้ เขาจะไม่ผิดเลย
เริ่มขนลุกขึ้นมาแล้วเชียว นี่ไง
ไปต่อนะ
เฮ้ย ข้ามสิขอเข้ามาครับขออนุญาตครับ
ตอนนี้สุดจัดเลยอ่ะ
สุดจัด
อัดคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อัดคลิปอยู่ครับผม
เดี๋ยวผมขอลองคลิป
ได้ครับผม นี่ งานภาพร่างงานเขาใช้ วาดแล้วก็หินเจีย เห็นไหม นะเห็นไหมภูเห็นไหม
เห็นไหม ไปต่อครับ
ไปต่อเรื่องพอแค่นี้ครับ
ไม่ต่อครับ
แอนเจอครับเนี่ยภูกระดึงมันแบบเนี้ย
มันจะถึงแล้วนะครับเนี่ย
มันจะ รู้สึกไหม โห ปีนป่ายอ่ะ
เราต้องไต่เขา
ไต่เขาโอ้โหโคตรเหนื่อยเลย
ภูกระดึงมีแบบนี้ไหมนะ
มีแบบนี้ครับ ภูดึงมีช้างป่ามีเสือดาวเสือดำ
เดินเหยียบมัน
ไหวไหมครับ
ไหวครับ
ภูกระดึงมีแบบนี้ครับจำลอง มือพยายามระวังจับอะไรต่างๆให้ดูด้วยนะครับเป็นงูหรือเปล่าครับ แค่นี้ภูกระดึง
สุดแค่นี้แหละครับ
จบแล้วครับ
เพราะหันหน้าทางนี้แหละครับ ขอบคุณที่ รับชมแต่เรายังไม่จบนะไปต่อ
หมดแล้ว
เรากว่าจะถึงรถ
เฮ้ยต้นสนธรรมชาติ สน
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
ไดโนเสาร์นี่
จริงป่ะ
ลี้ลับนะครับดงลี้ลับ เครือเถาหลง
จริงเหรอ
เรื่องราวมากมายใช่ครับ นั่นเนินเขา
ขึ้นไปไหม
<coughs> อย่าขึ้นครับ หรือตอนนั้นจะแค่แต่มันจะเป็นหัวเศียรของพุทธรูปไง
โอ้
โอเคไม่ขึ้น
มันบาป
วัดเนี้ยขอโทษนะครับขออนุญาตนะครับเล่าให้ลูกผมฟัง ก็เป็นวัดที่ มีพระอยู่ น้อยมากนะครับ แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยเจ้าป่าเจ้าเขาอะแรงมากนะครับ ใครมาทำไม่ดีที่เนี่ย ก็จะขวัญเสีย แล้วก็ต้อง ย้ายกลับไปทุกคนนะครับ
ประเด็นคือเราต้องเดินกลับไปที่มอเตอร์ไซค์อยู่นะ
บางที่ ใช่ครับผม
ดูครับ
ครับผมครับดูครับ
เรา อ้อม
ดูครับดูครับ
เราต้องอ้อมออกไปนะครับ ตอนนี้อะไรกี่นาทีครับ
แล้วก็8 นาทีครับเดี๋ยวค่อยตัดคลิปออกได้ครับ
ตอนนี้เหนื่อยมากเลย ทุกคน ตามภาพครับเราอ้อม จากทางนี้
ครับ
แล้วเราก็ อ้อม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 มาทางนี้
ครับ ครับ
น่าจะนึกออกภาพออกครับคือเราลงดอยลงไป
ครับ อันนี้ก็จำลองภูกระดึงครับ
อย่าไปพูดถึงเรื่องว่า
แล้วภูกระดึงอ่ะ เดินตั้งแต่7 โมงเช้ายัน
นี่ครับมอเตอร์ไซค์
18 19:00อ่ะ
ยางพัง
เห็นไหมครับ สถานที่นี้สร้างไว้เยอะแล้วแบบ น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างอะ เมื่อก่อนจะมีคนคึกคักมาก ในพวกช่างอะไร แต่ตอนนี้มีน้อยมาก น่าจะมีปัญหาเรื่องสภาวะเศรษฐกิจอะ ทุกอย่างร้างหมดนะครับ เนี่ยครับ คือร้างหมดแล้ว คือทำอะไรที่เนี่ยต้องทำดีๆครับ ไหว้พระก่อนนะครับ ไหว้พระก่อน โอเคครับ ไหว้พระก่อน ทำดีๆนะครับ เป็นป่าเป็นเขาครับผม